T-Smart ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพื่อคุณภาพชีวิตเกษตรกร T-Smart T-Smart
สวัสดีค่ะ รายการ T-Smart พบเกษตรกร วันนี้เราจะไปพบกับเกษตรกรที่ทำไร่หน่อไม้ฝรั่ง บ้านวังขอนดู ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวตามแป้งไปพบกับเกษตรกรรายนี้กันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
อืม แนะนำชื่อนะคะ เกษตรกรที่ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ชื่อยายอะไรคะ
เกศทิพย์ ลีลาศค่ะ
เกศทิพย์ลีลาศกับตา
ประดับลีลาศ
ประดับลีลาศนะคะ เอ่อ ที่สวนปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยค่ะ ก็คือมีขั้นตอนในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยยังไงมั่งคะ เริ่มต้นเลย เพราะว่าอยากเอา จะได้เอาเป็นความรู้ไปให้ ไปฝากกับเกษตรกรท่านอื่นๆนะคะ ในการปลูกหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย ก็คือทำยังไงบ้างคะขั้นแรก
ครั้ง ครั้งแรกเราก็เตรียมดิน
แผ่นดินเพาะกะ
เตรียมดินเพาะกล้า
อ๋อ เราก่อนที่จะลงนี่คือเราต้องมีต้นกล้ามาลงเนาะ แล้วทีนี้ในการปลูกล่ะคะ ดินที่เราเตรียมเนี่ยก็คือต้องไถก่อนหรือเปล่าคะ
ไถพรวน
ไถพรวน ไถเสร็จแล้วเราก็ต้นกล้า ต้นกล้าที่เราหว่านเนี่ยต้องใช้เวลา
สาม เดือน
สามเดือนแล้วเราก็นำมาปลูกได้เลย
จ้ะ
ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่เราปลูกเนี่ยใช้เวลานานไหมคะในการที่เราจะได้ผลผลิตจากเขาจากการที่เราปลูก
หลังจากปลูกแล้วก็ สอง เดือน
สอง เดือน
ค่อยได้ผลผลิต
สองเดือนก็สามารถเก็บหน่อได้เลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
เก็บหน่อไม้ฝรั่งได้เลย ค่ะ แล้ว อ่า ทั้งหมดเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดในการปลูกเนี่ยของยายกี่ไร่คะเนี่ย
สอง ไร่
สอง ไร่ แล้วปลูกมาได้ทั้งหมด ระยะอายุของเขาได้กี่เดือนแล้วคะกี่ปี
หกเดือนครึ่ง
อ๋อ หก เดือนครึ่ง จริงๆแล้วหน่อไม้ฝรั่งถ้าเราจะเก็บผลผลิตได้เนี่ย จริงๆแล้วถ้าจะให้สมบูรณ์เนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่คะถึงเก็บได้
ต้องหนึ่ง ปีขึ้นไป
หนึ่ง ปีใช่ไหมคะ จากการที่ประสบการณ์ที่คนอื่นเขาทำมา อ๋อ แล้วอายุของหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเราเก็บผลผลิตได้ทั้งหมดกี่ปีอะคะ
เจ็ด ปี
เจ็ด
ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดถึงแปดปี
เจ็ดถึงแปด ปี อ๋อ ช่วงที่นี้ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถเก็บผลผลิตได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ หลังจากสองเดือนไปแล้วเนี่ย แล้ว อ่า ก่อนหน้านี้ค่ะ เข้าสู่เรื่องที่ว่าเราใช้ ก็คือขั้นตอนของเขาเนี่ยก็คือปลูกให้น้ำให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ยเนี่ยคือเราให้ยังไงบ้างคะ ปุ๋ยที่เราให้กับเนี้ย
วิธีใส่ปุ๋ยก็โรยตามร่อง
ก่อนหน้านี้เหรอคะเป็นปุ๋ย
จ้ะ
เป็นปุ๋ยเม็ดนี่แหละใช้โรยตามร่อง ตามร่องของนี่ไปเลยใช่ไหมคะ แล้ว อ่า ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ยปุ๋ยตอนก่อนหน้านี้
สิบห้ากิโลต่อครั้ง
สิบห้า กิโลต่อครั้ง แต่ทั้งหมดนี้มันสองไร่เนาะ
สองไร่
อ๋อ โอเค แล้วให้ปุ๋ย เท่าที่เราให้มาเนี่ยค่ะ ให้กี่วันต่อครั้งนะคะ กี่วันพอจะรู้ไหมคะ
เจ็ดถึงสิบวัน
เจ็ดถึงสิบ วันใช่ไหมคะ พอให้ปุ๋ยครั้งแรกก็คือหนึ่งเดือนเราเก็บได้ปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยคือเก็บผลผลิตไปกี่วันอะเก็บผลผลิตในการที่เก็บหน่อไม้ฝรั่งอะใช้เวลาในการเก็บกี่วันนะคะ
รอบนึงหรือว่า
เออหนึ่งรอบอะหนึ่งรอบที่เรา
ประมาณ
แล้วแต่อยู่ที่สภาพอากาศ
แล้ว แล้วที่สภาพอากาศอากาศ
อืม
ขนาดขนาดแรงที่ได้เก็บประมาณสามเดือน
ถ้าว่า
สามเดือนอ๋อแสดงว่าหน้าแล้งนี่จะเก็บผลผลิตได้ดีที่สุด
ขนาดแรงอ่ะ
ได้นาน
อืม
หน้าหน้าฝนนี่ได้เดือนเดียว
หน่อไม้ฝรั่งจะชอบอากาศที่เป็นแบบไหนเท่าที่
อากาศ
แบบอากาศร้อน
อากาศร้อน
ๆ ไง
อากาศร้อนๆเนาะ
อากาศร้อนที่สุด
อ๋ออืมอืมปลูกมาได้หกเดือนเนี่ยแล้วหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเขามีข้อจำกัดไหมว่าเราต้องเอ่อเรื่องสารเคมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเอาไปส่งให้เขาอะ
แต่ไม่มีฝนไง
ไปส่งที่
โอ้
ที่เราเอาไปขาย
เขา เขาต้องตรวจสาร
จำกัด
ตรวจสารแสดงว่าเขาต้องเขาต้องจำกัดเหมือนกันในเรื่องของการใช้ปุ๋ยถ้าเป็นสารเคมีเขาก็จะกำ
ฉีด
ก็จะกำหนดกำก็จะมีข้อกำหนดให้เราอย่างนี้ไหมหรือว่ายังไง
ฉีดบ่ได้บ่ให้ฉีดเลย
ว่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่ายาฆ่าหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเราฉีดได้ไหม
ถ้า เออ
ฉีดไม่ได้
บ่ฉีดไม่ได้
อ๋อ แล้วแล้วไม่ไม่เห็นมีหญ้าเลยอะคะตรงเนี้ยแล้วเราทำยังไงอะ
<chuckles> ก็ได้เอาเนาะ
อ๋อถอนเอาแล้วก็
จ้ะ
ร้อนเนาะ
ใช้อันนี้เอา
อืม
อ๋อเหรอ อ๋ออืมอืมหลังจากที่ที่ใช้ปุ๋ยไอเนี้ยแล้ว รู้ได้ยังไงคะว่าเราจะใช้ เออเออพอดีเห็น เห็น เห็นบอกว่าใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้แล้วทีนี้แบบอ่าไม่ทราบว่าได้ใช้ T-Smart ได้ยังไงอะคะหมายถึงว่าสามารถใช้ปุ๋ย T-Smart ได้ยังไงจากใครแนะนำให้ใช้
ก็มีหลานมาแนะนำก็ว่าไป
อืม มีหลานมาแนะนำให้ใช้ครับ
อ๋อมีคนมาแนะนำ
<laughs>
เออ มีคนมาแนะนำ
แล้วครั้งแรกที่ใช้เนี่ย มั่นใจไหมหลังเอามาใช้เนี่ยคือมั่นใจไหมว่ามันจะได้ผล
ก็
มีความมั่นใจไหม
ไม่
ไม่มั่นใจเท่าไรนะ
ไม่มั่นใจเลยเหรอแล้วทำไมถึงใช้ล่ะคะเอาพูดจริงๆเลยว่าทำไมถึงใช้ถึงเอ้า
ไม่มัน เขาอยาก อยากทดลอง
เอออยาก
อยาก
อยาก
ทดลอง
ทดลอง
ทดลองอยากทดลองด้วยด้วยด้วยได้ยินว่าไม่มีสารเคมีใช่ไหมก็เลยเอามา
เออ
มันเป็นสารชีวภาพ
ทดลอง
ก็เลยอยากลอง
อ๋อ แล้วพอเอามาใช้แล้วเนี่ยมันแตกต่างจากของท้องตลาดที่ใช้ไหม
อืม
แตกต่างยังไงแตกต่างมีข้อแตกต่างไหม
มันก็ได้ผลด
แตกต่างมัน
ี
มันที่เขียวดีเขียวหน่อไม้ก็คืออวบมาอ้วนดีคือกัน
แล้วแล้วการขึ้นของหน่อไม้อะมันขึ้นเยอะไหมปริมาณมันขึ้นเยอะกว่าก่อนนี่ไหมคะหมายถึงว่า
แต่
อืม
หน่อมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเยอะไหม
ก็ก็
ก็
แตกต่างไหมในเรื่องของการ
เยอะอยู่ก็เยอะเยอะ
ก็เยอะอืม
ดูดูแตกต่างเลยใช่ไหมคะ
อืมแตกต่าง
อ๋อแล้วฉีดมาได้กี่วันแล้วเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่มาแนะนำเนี่ย
ฉีดได้สี่
ฉีด
ครั้ง
สี่ครั้ง
ประมาณที่เมื่อวัน
สี่ครั้ง
จะเริ่มแต่วันที่สิบห้าถึงเมื่อ
เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้า
ฉีดครั้งแรกอะ
อ๋อฉีดมาทั้งหมดสี่ครั้งแล้ว กี่วันฉีดครั้งนึงของ T-Smart
ห้าวัน
ห้าวันเหรอคะ
ห้าวันกำลังเล็ง <laughs> เล็ง
อ๋อเร่งเร่งก็เลยห้าวันฉีดครั้ง
อยากทดลองยา
เห็นเห็นบอกว่าได้ผลผลิตดีจากจากที่เคยใช้เทียบกับของท้องตลาดมันได้ผลผลิตได้ผลผลิตดีนี่คือหมายถึงว่า
อืม
สามารถเก็บหน่อฝรั่งเนี่ยได้เยอะปริมาณต่อกิโลเนี่ยเยอะ
อืม
เยอะกว่าของก่อนนี้ใช่ไหมคะได้ยินว่าอย่างนั้น
อืม
ก่อนเนี้ยเก็บได้กี่กิโลคะต่อวันน่ะ
เก็บได้ ยี่สิบ กว่ากิโล
ยี่สิบกว่ากิโลแต่พอมาฉีด T-Smart แล้วเก็บได้
ได้ สามสิบ กว่า สี่สิบ
สามสิบถึงสี่สิบต่อวันใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อแล้วแล้วใช้ที่ใช้เนี่ยคือสูตรอะไรมากที่ใช้ไปอะค่ะที่ฉีดครั้งแรกเลยที่เอามาใช้
สูตร หนึ่ง กับสูตร สาม
สูตรหนึ่งกับสูตรสามอ๋อก็คือสองตัวนี้เนาะสูตรหนึ่งกับสูตรสามอืมใช้ยังไงคะหมายถึงว่าเอาต้องต้องถามแล้วล่ะเพราะว่าไม่
<laughs>
อืม
ได้เป็นเกษตรกรอีกเกษตรกรเป็นคนฉีดก็คือการใช้คือใช้ยังไงแนะนำหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปแนะนำคนอื่นเขาถูก
อ่า ใส่ ใส่อย่างละครึ่งฝา
อย่างละครึ่งฝาอ๋อผสมกันเลย
ผสมกันเพราะ
น้ำเท่าไหร่คะเนี่ยอย่างละครึ่งฝาเนี่ยใช้น้ำ
ยี่ ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรเป็นถัง
ถังที่ถังสะพายหลังครับ
สะพายหลังนี่แหละ
ใช่
แล้วก็ฉีดพ่นไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะใส่เวลาฉีดเนี่ยใส่ตรงตรงข้างล่างมันหรือข้างบนเลยอ่ะ
ข้างบนสิ
อ๋อฉีดจากข้างบนไปเลยเหรอเดินฉีดไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้องไปพ่นข้างล่างอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอ๋ออืมอืมอืมหลังจากที่ฉีดแล้วแล้วทีนี้ก็ลองใช้แล้วว่ามันได้ผลเนาะหลังจากที่เรารู้แล้วล่ะเมื่อกี้เทียบกับการก่อนเนี้ยที่ใช้ปุ๋ยเคมีกับของเราเนี่ยก็คือปริมาณการที่ได้ผลผลิตเนี่ยต่อวันเนี่ยก็เห็นข้อแตกต่างแล้วว่าก่อนเนี้ยคือได้ยี่สิบกิโลต่อวันแต่พอมาใช้
พุ่มไปเลยเออ พุ่มพุ่ม
T-Smart คือได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลซึ่งมันก็เห็นผลว่าเท่าตัวแล้วตอนเอาไปขายเนี่ยเรามั่นใจได้เลยหรือเปล่าเขาเขาตรวจสารตรวจอะไรของเราไหมคะตอนที่เอาไปไปไปขายตรวจแสดงว่าไม่พบใช่ไหมคะ
ตรวจ จ้ะ
ไม่พบก็ก็ก็เลยมั่นใจว่าหลังจากที่ครั้งแรกเอามาฉีดไม่มั่นใจก็เลยมั่นใจใช่ไหมคะว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้ได้เนาะว่ามันเหมาะเราเห็นเห็นอยากได้สูตรสองมาด้วยใช่ไหมคะเห็นว่าอย่างนั้นอ๋อค่ะวันนี้ก็ได้ความรู้จากอ่าเกษตรกรนะคะตาประดับแล้วก็ยายเกตทิพย์นะคะจากการที่ทำอ่าปลูกหน่อไม้ฝรั่งแล้วใช้
จ้ะ
T-Smart นะคะแล้วได้ผลผลิตที่เห็นข้อแตกต่างเลยนะคะจากใช้ปุ๋ยของท้องตลาดกับ T-Smart นะคะต่อวันเนี่ยคือก่อนหน้านั้นน่ะคือได้ยี่สิบกิโลแต่พอมาใช้ T-Smart ได้ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลทำให้เกิดความมั่นใจนะคะว่า T-Smart ให้ผลผลิตได้ดีนะคะก็เลยอ่าสั่งสูตรสองเข้ามาใช้เพิ่มนะคะตอนนี้ค่ะจากที่ได้มาพบเกษตรกรหน่อไม้ที่ทำหน่อไม้ฝรั่งนะคะเมื่อกี้ก็คือตาประดับแล้วก็ยายเกศทิพย์นะคะซึ่งเป็นญาติกันเองนี่แหละค่ะอ่าที่ยายกับตาเขาทำหน่อไม้ฝรั่งทั้งหมดก็คือสองไร่นะคะแล้วก็ได้สัมภาษณ์ไปนะคะว่ายายกับตาเนี่ยเขาใช้ สินค้าของท้องตลาดก่อนหน้านี้นะคะว่าเขาใช้ยังไงบ้างนะคะเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาใช้สินค้าของท้องตลาดเนี่ยก็คือ ครั้งนึงเนี่ยเขาจะใส่ทั้งหมดเลยก็คือ สิบห้ากิโลต่อครั้งแล้วก็ เจ็ดวันเนี่ยเขาจะใส่ครั้งหนึ่งนะคะพอใส่ไป เจ็ดวันครั้งนึงเนี่ยสิบห้ากิโลก็แสดงว่าของเขาก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยก็คืออ่า สรุปแล้วเนี่ยสี่ครั้งก็จะตกที่ประมาณอ่า หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งเดือนนั่นเองอะนะคะถ้าเป็นสินค้าท้องตลาดแล้วทีนี้ ก็เห็นยายเขาใช้ของท้องตลาดอยู่ก็พอดีได้มาแนะนำว่าไม่ลองใช้ T-Smart ก็เลยแนะนำ T-Smart ให้ยายกับตาได้ลองใช้ดูนะคะหลังจากที่ตากับยายเนี่ยได้ลองใช้ดูละนะคะฉีดทั้งฉีดดูฉีดไปแล้วก็เลยวันนี้ก็เลยมาติดตามผลว่าฉีดไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างยายกับตาเขาบอกว่าหลังจากที่เอา T-Smart มาก็คือประมาณวันที่สิบห้านะคะสิบห้าของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเขาฉีดไปทั้งหมดแล้วสี่ครั้งค่ะจากการที่ใช้ T-Smart นะคะของเรานะคะ ฉีดไปก็คือครั้งแรกเนี่ยเขาจะฉีดอยู่ที่ ครึ่งฝานะคะใช้สองตัวนี้เองนะคะก็คือสูตรหนึ่งกับสูตรสามผสมกันเลยนะคะจากการที่ถามสอบถามไปเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าผสมกันครั้งละครึ่งฝาแต่ว่าเขาจะฉีดประมาณห้า ห้าวันนะคะถึงจะฉีดครั้งหนึ่งนะคะ ห้าวันฉีดครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราก็จะสรุป อ่าประมาณตกอยู่ที่ประมาณ ทั้งหมดก็คือ ห้าใช่ไหมคะก็คืออยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าซีซี นะคะ ต่อหนึ่งเดือน นะคะแล้วมาดูว่าถ้า ของเราเนี่ยก็คือขวดนึงเนี่ยก็คือหนึ่งถึงห้าร้อยซีซีเนี่ยมาดูว่าการประหยัดเนี่ยจะประหยัดได้มากขนาดไหนเพราะว่าสี่สิบห้าซีซีต่อหนึ่งเดือน อุ้ยกว่าจะหมดห้าร้อยซีซีนี่ก็น่าจะหลายเดือนอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าต้นทุน การใช้สินค้าเนี่ยของเราเนี่ยจะประหยัดกว่ามากเลยจากการที่ได้สอบถามไปเมื่อกี้นะคะ จะเห็นข้อแตกต่าง แค่นั้นไม่พอนะคะต้นทุนเนี่ยลดลงไม่พอแล้วสอบถามถึงเรื่องผลผลิตด้วยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ของท้องตลาดเนี่ยเขาเก็บผลผลิตได้นะคะเขาบอกว่าวันนึงเนี่ยเขาจะเก็บได้ประมาณยี่สิบกิโลแต่หลังจากที่ฉีด T-Smart ไปทั้งหมดสี่ครั้งเนี่ยเขาบอกว่า เก็บมาทั้งหมดเนี่ยคือยี่สิบวันละฉีด T-Smart เนี่ยเขาบอกว่าเก็บได้ทุกวันเลย วันละ สี่สิบกิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าต้นทุนในการ ผลิตเนี่ยลดลงแถมได้ผลผลิตนะคะเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้เขาพอใจมากเลยวันนี้ก็เลยแบบเขาบอกว่าจะต้องสั่งเพิ่มแล้วก็จะต้องเอาสูตรสองมาให้เขาด้วยนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะวันนี้ก็เลยเตรียมมาให้ด้วย ค่ะ สูตรสองเป็นตัวป้องกันโรคแล้วก็แมลง แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ T-Smart ต้องใช้รวมกันเลยก็คือสูตรหนึ่ง สูตรสอง แล้วก็สูตรสามนะคะ ถึงจะได้ ประสิทธิภาพ นะคะ ผสมรวมกันเลยก็คือต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่ก่อนที่จะใช้สูตรหนึ่ง สูตรสอง ในการสูตรสามรวมกันก็คือครั้งแรกเราก็ต้องปรับสภาพโดยการใช้สูตรสามก่อนนะคะ เป็นการปรับสภาพ ดินนะคะ ปรับสภาพพืชที่เราจะเอาไปฉีด ก่อนที่เราจะลงสามตัวนี้รวมกันค่ะ วันนี้รายการ T-Smart พบเกษตรกรนะคะ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้โอกาสหน้า รายการ T-Smart พบเกษตรกร จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเกษตรกรรายอื่น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
หลุมน้อยหลุมใหญ่
อืม
ไม่เป็นไร
อันสูงอันบาง
ว่า ท่านเลย ว่าเป็นหมูนกยา ยาอะไร อันนี้ห้องนี้
ว่าตายตาเสียนน่ะตายแฮ่ๆโอ้โห
ในเงินเดือนเพื่อที่ไต่คนที่
เงินว่าได้ฮอดรับตำแหน่งผู้ใหญ่ช่วยฮอดสิตายก่อนเนาะวะ
มันก็นึกว่า
โอ้อันนี้มันมันเป็นได้บ่เนี่ยนอเออะ มันบ่กลม
อื
มันหากลมๆนี่มันสิเป็นนอเอก่อน
ม
มันต้องตุ่มน้ำมันต้องกลมพร้อม
อืม
ออกข่าวนี้
พอแกนอเออะด่วน
รัน
นี่ไงคะ
นี่ บอกเลยเลยน้อย
นอเอ
น้องเอ <laughs> เอ้า
โอ้ยพิธีกร
ได้พูดยังไงล่ะก็ก็ขนาดมันหน่อหน่อใหญ่ไงหน่อเอเขาเรียกหน่อเอ ขนาดหน่อเอถ่ายวิดีโอเหรอคะ
ลองมึงนอก็นอบี
วิดีโอ
เอ้าเหรอ เนี่ยค่ะขนาดใหญ่ จะใหญ่สุดหน่อเอก็คือ ตัวนี้จะได้ราคาสูง ราคาสูงกว่า
อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับนี่อย่างเงี้ย
อย่างนี้โลเท่าไหร่
ห้าสิบสี่
อย่างนี้ห้าสิบสี่บาทเขาก็เขารับประกันอยู่ที่ห้าสิบสี่บาทเนาะของบริษัทที่ซื้อ
อันนี้หกสิบนะ
ฮะอ๋อแต่ว่า